เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PMindjang นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม VEIN นะครับเป็นเกม Zombie คล้ายๆกับ Seven Days to Die นะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับมาแล้วครับเดี๋ยวก่อนทำไมมันมืดขนาดนี้เนี่ยอ๋ออันนี้พรมของเราครับผมเฮ้ยว้าวนั่งย่อแป๊บด้านนอกไม่มีใครด้านในบ้านอ๋อมีไฟฉายอยู่ที่ตัวกด F ในการเปิดไฟฉายนะฮะตู้ลิ้นชักค้นได้ไหมอ่ะอ๋อนี่ไงเฮ้ยเรามีปืนอยู่ด้วยอู้เนื้อหาเป็นแบบนี้เลยเหรอ Newspaper ได้กระดาษมามีชุดบูทอ๋อเดี๋ยวแป๊บดู Inventory นี่ไงฮะ Inventory เราสามารถที่จะสวมใส่ปืนได้ไหมครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งครับอืมใส่ยังไงครับเนี่ยหรือเราใส่อยู่แล้วกดเลขหนึ่งสินี่ไงเลขหนึ่งสองสามใส่อยู่แล้วนะมีอะไรในตัวอีกไหมมีชุดกับมีโทรศัพท์นะฮะโทรศัพท์อยู่นี่อืมสามารถหมุนเลื่อนได้หน้าจอนี่ยังเป็นรูปอะไรสิรุ่นอะไรเนี่ย <laughs> สามารถทำอะไรได้บ้างอ่ะเอ่อ Open Map อ๋อเราอยู่นี่ครับตรงนี้เลยนะฮะ Redford ตรงนี้เลยนะครับค้นหน่อยนึงฮะ search ไม่เจออะไรอ่าไม่เป็นไรไล่โอ้โหโคตรมืดมากเกมอย่างมืดเลยครับมีแบตเตอรี่ให้เราครับค่อนข้างยากหน่อยนะเกมนี้ต้องอ่านเอานะฮะ marker อันนี้เอ่อกระสุนใช่ไหมสิบสองเอ่ออันนี้น่าจะเป็นกระสุนนะครับอืมใช่กระสุนน่าจะเป็นกระสุนลูกซองแบตเตอรี่ฟังเสียงหน่อยเผื่อเจอ Zombie อันนี้ค้นค้นได้หมดเลยนะเจอพัดลมด้วยอันนี้ล่ะ paper scrap เฮ้ยกล่องแต่ละอันค้นได้หมดเลยอะ pencil ดินสอเอาเข้าไปนะฮะ mod ภาษาไทยต้องเข้าแล้วล่ะจังหวะนี้แล้วสามารถล็อกได้ destroy ได้ move ได้อะไรได้ประตูเปิดได้แต่ยังไม่เปิดละกันสำรวจบ้านตัวเองก่อนละกันนะฮะเปิดโอเคเปิดไฟด้านในฮะเออจะได้สว่างสว่างหน่อยถือปืนซะแล้วกี่โมงเนี่ยตอนนี้เวลาไม่มีบอกหรือมีบอก สี่จุดห้าสาม พี เอ็ม นะฮะสวิงมีของขายด้วยมีอันนี้รักษาเปล่าครับยาเบื้องต้นเอามาก่อนของอะไรมาตรฐานนี้เรามาก่อนครับ กระตุกแหลกแหลกแหลกอยู่นะ เป็นบางช่วงเป็นบางจุดนะครับ มีมีดทำครัวด้วย เอามาก่อน รู้สึกมีดทำครัวจะติดตั้งได้ไหมอ่ะอ๋อนี่ไง Quick Use ต้องกดที่ตัวนี้ อ่าเป็นหมายเลขสองโอเค มาละ เอออันที่สีแดงนี่คืออาวุธใช่ไหม เออส่วนสีเหลืองนี่กระสุนใช่ไหมครับใช่ครับ เริ่มเริ่มพอเข้าใจละสีเขียวนี้พวกอะไรอะ ซ่อมนี้ก็เป็นอาวุธนะเนี่ย นะฮะ นี่ฮะ ใช่โอ้ย พังได้ครับพังได้ของมันพังได้เอาซ่อมมาใช้ก่อน เผื่อเจอ Zombie อันนี้เปิดไม่ได้เหรอฮะ door lock ครับผม อันนี้ก็ล็อกอีกนะครับ เดี๋ยวนี้บ้านเราเองหรือเปล่าทำไมมันล็อกเยอะขนาดนี้เนี่ย เสื้อผ้า clothes scrap ชิ้นส่วนเหรออันนี้ยา สองอันนี้ยาครับ เก็บเก็บมาให้หมด สามารถใช้ได้ไหมอ่ะ ยังยังไม่แน่ใจต้องเจอ Zombie ก่อนเลือดต้องลดก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังขยะ ก็มีอีกเฮ้ยนี่อะไร ไม้ดูดซ่วมอ๋อ เอาเก็บเข้าไปที่เดิม ถุงห่อกับขนมใครเสกใครทิ้งเศษขนมปังวะเนี่ย ค่อนข้างละเอียดอยู่นะอันนี้ผ้าฮะ อันนี้น่าจะเป็นยาบันเดจ เก็บไว้แปรงสีฟันเออกดดูได้ว่ามันมี กดดูได้ครับว่าของมันคืออะไรครับ อันนี้เปิดปิดโอเค หกโมงนี้คือหกโมงเย็นหรือเปล่าอ่ะผมไม่แน่ใจอ่ะนะฮะ อันนี้ห้องนอนเหรอ เรานอนได้ไหมนอนได้ เดี๋ยวก่อน cancel ก่อน หก พี เอ็ม หก พี เอ็ม นี่หกโมงเย็นหรือเปล่า น่าจะใช่ เงินห้าสิบเก้าบาท โอ้โหเครื่องคิดเลขก็มา ตู้เสื้อผ้าฮะ โอเค เฮ้ยเขาท่าอยู่เขาท่าอยู่ กดแท็บดูของแล้วก็ double click ตรงซ่อมได้เลยนะครับอืม แต่ว่าตอนนี้ผมอยากออกไปดูด้านนอกอะว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนี่อะไรเนี่ย อ๋อเศษพรมพรมเนี่ย พรมเช็ดเท้า มืดหรือยังครับ What เราอยู่บ้านแถวเหรอ และนี่รถเราหรือเปล่าครับพี่ ขอดูหน่อย อ่าขึ้นมาในรถได้เลย กุญแจเปิดได้ไหม ไม่ได้ Turn on ไม่ได้เหรอ ยังไม่รู้ตัววัดอุณหภูมิเปิดเพลงฟังได้ไหม ต้องหากุญแจครับ อืมเอาเข้าไป ลงรถมีอะไรไหมนี่อะไรเนี่ย ฮะ นี่คือพุ่มไม้อ๋อ สามารถปลูกได้แหละดูทรงแล้วเปิดลงรถแป๊บหนึ่งหกโมงเย็นแล้วผมอยากเดินทางตอนเช้า อยากเดินดูครับสภาพแวดล้อมในตอนเช้าตอนกลางคืนมันน่ากลัว นะฮะ นี่ไม่มีอะไรของค้นหน่อยหนึ่ง นี่หูฟังเฮ้ยใส่หูฟังได้ไหม double click ใส่หูฟังไปเลยน่ารักดี <laughs> เออแปรงทาสีเอาไว้หวดซอม น้ำหนัก น้ำหนักเราอยู่ที่ max ได้สูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับตอนนี้อยู่ที่สิบหกอยู่นะครับ มันค้นได้ทุกอย่างจริงนะคุณโอ้โหเอาจริงดิ ตายตายตาย เกมเกมละเอียดเกมละเอียดเกิน ละเอียดจัดอาหารกระป๋องเอามาด้วยเผื่อหิว ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสถานะหิวเป็นแบบไหนนะครับ bandage เก็บไว้อันนี้กล่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเฮ้ยมีอาหารด้วยนะ เราสามารถกินได้ไหม double click ได้ไหม Open เปิด You open the can รอแป๊บหนึ่งฮะต้องรอด้านบนครับมันจะมีรูปเครื่องหมายตกใจขึ้นมาครับกำลังเปิด open the can อยู่ เปิดได้อะ คือคือคือจะกินน่ะอีทกิน อ๋อ ครับ นี่คือแอนิเมชันการกินครับกำลังเปิดกระป๋องเปิดยากเปิดเย็นอ่ะเปิดได้แล้วเปิดเสร็จกินได้ไหมกินได้อ่าหยิบเข้าปาก <laughs> แอนิเมชันเฮ้ยอย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นถุงขยะไม่มีอะไรผมว่าผมนอนสักเจ็ดชั่วโมงดีกว่า เออเก้าโมงนี่แหละ สว่างไสว พร้อม อ่ามีค่า hungry ขึ้นมาแล้วครับกับค่าน้ำนะฮะเหมือนมีใครอยู่หน้าบ้านครับ ฮัลโหลคุณผู้หญิงนี่นะเฮ้ย เฮ้ยชิบ ไปซะแล้วค้นตัวสักหน่อยเสื้อผ้าสวยนี่เราอะเฮ้ยมีรองเท้าบูทด้วยเหรอ เอาสักหน่อยสักคู่หนึ่งใส่เลยทีเชิ้ตนี่อะไรครับ เป็นพลาสติก scrap เหรอเศษพลาสติก กับบัตร เอ ที เอ็ม ไม่เอาไม่เอาแค่นี้พอ แหมคุณผู้หญิง เดี๋ยวเราออกไปโลดแล่นกันดีกว่าครับจังหวะนี้แต่ก่อนที่จะออกไปโลดแล่น เดี๋ยวผมหาอะไรกินข้าวก่อนตอนเช้ามันหิวเหลือเกินตู้เย็น ตู้เย็นมาเลย drink ครับนี่ฮะความหิวเราลดเกือบเต็มแล้วเกือบหมดแล้ว ไม่ไหวอ่ะต้องไปออกหาอาหารบ้านอื่นแล้วครับ บ้านเราไม่มีกับข้าวเลยอ่ะมีอาหารกระป๋องไหมลูกแถวๆนี้ นี่ไง กินเลยกินไว้ก่อน รู้สึกแย่แน่นอน ต้องกินก่อนอ่ะอันนี้คือโอ้โหเศษขยะกิน กินไปก่อนลูกพ่อ นี่คืออะไรเนี่ยสบู่เหรอมัชเมลโล่กินเข้าไปอีก มันมีสามเหลี่ยมอยู่ตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวพอเราลองไปดู มีคานมาด้วย เอ้า ยังไม่ได้ใส่ลูก โอ้โห เป็นไงปืน นี่ชุดทหารเลยนะเนี่ยเฮ้ยกระเป๋าว่ะ ใส่เลยครับเพิ่มน้ำหนักด้วยครับเป็นสองร้อยแล้วฮะ ถือว่าดีถือว่าดีนะ เฮ้ยเอ้ยโอ้โห ล่วงไปก่อนบางตัววิ่งบางตัวเดิน my god หุย Zombie เยอะ Zombie ไม่ใช่เล่นๆวิ่งไหมไม่วิ่งนะ ตัวไหนวิ่งมาเราสาดกระสุนครับเดินมาไม่เป็นไร มาไอ้หนู นี่คืออะไรครับเนี่ย นี่คือที่นี่ที่ไหน เปิดไปได้ไหม เหมือนจะเป็นโกดังฮะ ปิดประตูไปก่อนเปิดไฟดูแป๊บ มีใครอยู่ไหมครับนี่โกดังอะไรครับเนี่ยอยากได้กับข้าวนะฮะ มีของกินไหมครับ ตัวเกมแหลกอยู่นะไม่ใช่ไม่แหลก ยังไม่มีอะไรฮะ โล่งโจ้งมากเลยตอนนี้ ด้านบนก็ขึ้นไปได้เหมือนกันค้นได้ด้วยแฟนทีวีไม่เอา เปิดออกด้านหลังเนี่ย อืมไม่มีอะไรฮะ อันนี้รถส่งของว่ะ นี่ค้นได้ไหมกุญแจ ล็อกอ่ะอาชีพเราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอต้องมี lockpick ไหม craft lockpick ได้ไหมต้องมีของให้ครบก่อนนะมั้งเราถึงจะสามารถ craft ของหรือว่าทำนู้นทำนี่ทำนั่นได้นะครับ ไปดูตรงนั้นดีกว่าน่าจะเป็นปั๊มน้ำมันนะฮะมันต้องมีน้ำมันมีข้าวมีอาหารแน่นอนตรงนี้ชัดเจนนะครับ นะฮะ Marble Mark นะครับผมนี่อะไรเนี่ยรถข่าวโอ้โหรายงานข่าวเหรอครับไม่ทันแล้วฮะ เข้าไปได้ล็อกครับสามารถที่จะ อุ้ย มีใครตกใจมาไหมไม่มีนะ ไม่ได้ตั้งใจไม่คิดว่าจะดัง โอ้โหเพียบ มันพยายามจะกลูกันออกมาแล้วมันออกมาอ่าออกมาจริงด้วย my god ยิงได้ไหมยิงได้ด้วย ทะลุกระจกเขาเรียกว่ายิงทะลุกระจกยิงยิง ยิงทะลุกระจกยิงทะลุกระจกเป็นไง นี่แน่ อืม เล็ง เล็งเล็งกระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนหมดแล้ว ไม่เป็นไรฮะเรามีมีดอยู่ครับ เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่อ๋อผู้ Zombie ผู้หญิงธรรมดาทั่วไป นึกว่าตัวประหลาดเฮ้ยนี่แน่นี่แน่เออเออเออ มีมีดอยู่เว้ยไอ้เจ้า Zombie อืมอืม อืมเข้ามา เขาเรียกว่าเชือดเฉือนไม่สนลูกใครครับเฮ้ยเดี๋ยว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  อือ อือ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  เคลียร์ก่อนแล้วกันมา นี่นี่นี่อือ Zombie แต่ละตัวหน้าตา แล้วกระสุนก็หมดแล้วด้วย แล้วเหมือนเลือดเราก็จะตุยแล้วด้วยนะครับ มีใครอยู่ไหมฮะบรรยากาศโคตรน่ากลัว เจอของกินอะไร กินได้กินเก็บได้เก็บ ไม่ให้เหลืออู้ น้ำเปล่าน้ำโซดา แล้วเราหิวข้าวมีข้าวให้กินไหมอะ ต้องเปิดกระป๋องอาหารกระป๋องหรือเปล่าครับ เออฮะ What ตะกี้นี้เราตุยอยู่ไหนนะอยู่ในบ้านหลังนั้นใช่ไหม ได้ แต่เดี๋ยวก่อนขอซัดคนละหมัด คนละหมัดคนละครึ่งเอาไปคนละครึ่ง พี่ครึ่งหนึ่งผมครึ่งหนึ่งหมัดครึ่งหนึ่งแจกไปฮะ อ่าฮะฮะฮะพี่มีอาหารด้วยหรือเปล่าครับ มีฮะแต่ติดพิษแน่นอนเมื่อกินไปแล้ว เราอย่าให้ได้ปิดติดพิษเมื่อสักครู่นี้ติดพิษตุยไปเลยตรงนี้อ๋อนี่ไงของเรา drop อยู่นี่ แล้วก็เก็บได้หมดไหม ใคร เอาหวัดดีคุณลุงมาทำอะไรในนี้ หิวข้าวเหรอครับอ่าตีไม่โดนละสิท่าต่อยแล้วถอยเทคนิคนี้ใช้ได้กันกับทุกเกม จัดมาชุดนี่อะไรเนี่ยกล่องแบตเตอรี่ไม่เอาอันนี้เรา นี่ศพเราเหรอเนี่ยใช่เหรอไม่กระเป๋านี้ต่างหากมามีดพร้อม ทำครัวกับ Zombie นี่แหละไม่ได้ทำครัวกับใครอื่นนะ Zombie เลยนะฮะ โซดาโซดาไม่เอาน้ำแข็งมีไหม เย็นๆสักหน่อยมีผ้าผ้าเย็นสองอัน ไม่เอาเอาผ้าเย็นทำไม ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เรามีแฟลชเรามีไฟฉายไม่ใช่เหรอ แป๊บหนึ่ง ค้นไฟฉายก่อนสิ เอค้นไฟฉายไฟฉายอันนี้ไม่ใช่อันนี้อาหาร กินไปก่อนได้ แต่ต้องเปิดก่อน อ่ะโอเพนแป๊บหนึ่งแล้วก็กินเข้าไป เปิดแล้วกินได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้ไอตัวขีดขาวๆนี้หมดนะฮะไฟฉายเรามีไหมครับอยากได้ไฟฉายครับ ไม่มีซะด้วยอ่ะไม่เป็นไรครับ สวัสดีครับคุณโอ้ยอ้วกอ้วกมีอ้วกมีอ้วกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวไม่เอามาเยอะไม่ชอบชอบมาน้อยมีตัวที่ลุกขึ้นจากพื้นซะด้วยวิ่งไหมวิ่งไหมลูก เฮ้ยเขาอ้วกนี่อ้วกใส่เราหรือเปล่า มีพิษอยู่ไหม เฮ้อดูดิพี่แกอ้วกใหญ่เลยนี่แน่อืม อืมเลือดลดซะด้วย เลือดเราจะเป็นหลอดแดงๆด้านบนนี้นะครับ ใช่อ่ะดูไม่เห็นแล้วนี่ฮะด้านบนนี้หลอดแดงๆมีแต่เสื้ออยากได้อาวุธปืน อันนี้เดี๋ยวก่อนมีกับข้าวด้วยเหรอ กับข้าวกับโอ้โหไม่เอาครับ ไปกันต่อ เราเดินไปตามเอ๊ะ อาละนี่แน่นี่แน่อืม มามามาหวดมาหวดมา เฮ้ยใครอ๋อคาน นี่แน่ นี่แน่อืม คลิกซ้ายจะเป็นเหมือนต่อยเหรอครับ เหมือนต่อยเลยอะ ใช่ไหม ผมรู้สึกว่ามันเหมือนการต่อยอะต่อยแล้วแบบเหมือนกระดูกเราหักด้วยอะคืออะไรอะ กินยาหน่อยได้โอ้โหอาหารเพียบไม่ต้องกลัวละกินยาได้หรือเปล่าเฮลโล อ๋อกินยาได้ครับกินไปแล้วนะฮะอันนี้ก็กินได้ใช่ไหมครับ อ่าใช้ได้ครับใช้ได้แล้วเลือดเพิ่มไหมครับ ผมดูอยู่ว่าเลือดเพิ่มไหมมันมีค่าสถานะขึ้นมาด้านซ้ายเต็มเลยมีแผลลึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอาการปวดอย่างรุนแรง แล้วก็ painkiller คูณสองอะไรอย่างนี้นะครับ เออเพราะฉะนั้นใช้ใช้ไปเถอะนะฮะ ใช้ใช้ไปนะครับ apply ไปโอเค นะฮะ want bandage ใช้ bandage ไปเลยเฮ้ยลดครับค่า diff ค่าเลือดลดอย่างรุนแรงลดลงแล้วนะครับ โอ้เอาจริงดิ คือต้องเล่นงี้เลยเหรอแล้วค่าเลือดเราจะเพิ่มขึ้นจากไหนอะกินข้าวเหรอครับ กินข้าวไหมอะกินไอศครีมดีไหมอร่อยหรือเปล่า อ่าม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 าไอศครีมไอศครีมกินกินกินเจอขนมขนมอะไรกินกินกินเออเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไป เลือดเราก็ยังไม่ลดนะต้องรักษาอีกหรือเปล่า ยัด ยัดเข้าไป apply ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ต้องรอครับต้องรออย่างเดียวนะฮะกำลังทำการรักษาตัวเราเองอยู่นะครับเลือดเรากำลังค่อยๆเพิ่มนะฮะบ้านหลังนั้นน่าค้นจังเลยอ่ะเผื่อจะมีของใช่ไหมคุณพี่ ไม่กล้าต่อย โอ้โหปาดโอ้ยปาดเออ ปาด Zombie โอ้ยขนมอืมเฟสไอพิซซ่าเน่าไม่เอาเว้ย ด้านนั้นมีมีกรงด้วยแฮะ น่าจะเข้าไม่ได้ คิดว่าน่าจะ ไปสู่แผ่นดินใหญ่ครับ อ่าไม่ได้ครับไปไม่ได้ครับเขาบอกว่า demo ฮะ คุณคุณโดนจำกัดไว้อยู่แค่หมู่บ้านนั้นเท่านั้นนะครับไม่เป็นไร ตามบ้านแล้วกัน ปืนไม่ค่อยมีเลย ฮะเอ้ยเฮ้ยเข้าไปข้างในไม่ต้องออกมาออกมาทำไม ให้อายบ้านนาเรานวลน้องนี่เนี่ยสะบัดปัดปัดไปเลยพี่พี่ปัดไปเลย ล่วงไปเลย ยังยังไม่หมดยังมีอีก นี่อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวเหรอมานี่เลยมาเข้ามาเข้ามา แวบเดียวผมจะตุยอีกแล้ว ผมเข้าผ่านทางหน้าต่างได้ไหมไม่ได้ด้วยนะครับ นี่คืออะไรฮะ อ๋อทำกระจกแตก และนี่คือคือเข้าไปอันนี้คือเข้าไปใช่ไหมหรือไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรอ่ะเข้าก็ไม่ได้ประตูนี้โอ้ปุโท ของอย่างเพียบนะฮะ นี่อะไรครับหนังสือแมกกาซงแมกกาซีน มันเข้าประตูไม่ได้อ่ะนะครับ เดฟเข้าประตูไม่ได้พังประตูไปให้หมดเลยเลือกประตูมีฮะเราพังเอาแล้วกัน นี่แน่เฮ้ยตกใจหมดพี่ทำอะไรอยู่คนเดียวข้างใน พี่ทำอะไรอยู่คนเดียวข้างใน เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยฮะเปิดเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย คอบิดเชียวนะ มาขนของกันดีกว่าครับมืดโอ้ยมืดมืดมืดเกินมืดเกินไม่เอาไม่ดีไม่ดี เอ๊ะขอกระสุนได้ไหมอ่ะผมอยากได้กระสุนจังเลยอ่ะ กระสุนนะกระสุนนี่คืออะไรอืมไม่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 ดีไม่ดีไม่ดีเอาอีกแล้ว คนอยู่เป็นผู้ชายครับแน่นอนนะฮะ โอ๊ย ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด เราจะใช้ช้อนดีไหมเรามีส้อมละเรายังขาดช้อนอยู่หนึ่งอันนะครับ เราสามารถมาร์กช้อนไว้ได้ด้วยนะ เอาเข้าไปเป็นอันที่สี่ครับ นี่ รู้จักไหม เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมต้องกินผมต้องโบกยาเพิ่ม ไม่ได้แล้วใช่ไหม อ๋อใช้อยู่ครับใช้อยู่รักษาอยู่โอเคและใกล้ตายแล้วด้วยอะไรอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยผมใกล้ตายแล้วนะคุณ โอเพนแล้วกินเข้าไปเลย ต่อเนื่องครับ เดิร์ดหิวน้ำเหรอ พี่มีน้ำให้ลูกอยู่อ๋อดิ้งไม่ได้ ต้องเปิดก่อนไหม นี่ไงต้อง อืมอืมอิ่ม อิ่มน้ำโอ้โหผมใกล้ตายแล้วอะแวบเดียวครับ อยากจะใช้ช้อนในการปลิดชีพ Zombie อยู่ตอนนี้ น้ำมันเอามาทำไมน้ำมันเครื่องอันนี้ดีกว่าน้ำผักผลไม้รวม เลิศเลิศมากอิ่มมาก แจ่มมากโคตรชุ่มชื้นมากดีฟินสุดๆนะครับพอพอพอพุงจะแตกอยู่แล้ว เอ่อครัวซองนี้หมดอายุยังอะ ครัวซองนี้ยังไม่หมดอายุนะ กินเข้าไปเลย แซ่บครับอร่อยเหาะเฮ้ยแต่เลือดเราจะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยว มันมันมีอะไรห้ามเลือดไหม ห้ามผมก่อนดีไหมเนี่ย เจอถาดเพื่ออะไรครับช้อนไม้อีกอาวุธ อาวุธ นอนเลยแล้วกันเจ็ดชั่วโมงผมจะตุยก่อนไหม ไม่ตุยครับไม่ตุย แล้วยารักษาโอ้ยนอนอีก เจ็ดชั่วโมงครับ ไม่เอาผมอยากได้ตอนเช้าเออกี่โมงแล้วเนี่ยตอนนี้ เวลาก็ไม่มีบอกพอโทรศัพท์หายไปแล้วคือจบเลยครับ โทรศัพท์หายไปเครื่องเดียวนี้คือจบเลยนะฮะ อย่าให้หายนะโทรศัพท์กระสุนลูกซองก็มีอยู่แค่อันเดียวที่เราได้มาตอนแรกหลังจากนั้นก็ไม่ได้อะไรอีกเลยแม่เจ้าแม่จอร์ด อ่า cancel cancel ไม่นอนไม่นอนแล้วไม่นอนแล้ว ตอนนี้ผมว่าตอนนี้ตอนเช้าอยู่ครับ <laughs> ผมจะตุยแล้วว่า ไม่เป็นไรรักษาได้อีกไหม อยากจะรักษาอีกอันนึง ไม่ได้ painkiller กินซ้ำก็ไม่ได้ hungry เหรอตอนนี้ได้ไม่เป็นไร มีของเยอะตรงนี้เนี่ยในตัวมีเพียบเลยกินเข้าไป กินเข้าไปให้หมดเออ กินเข้าไปเลย กินเข้าไปเลย เยอะๆไอคงไอไอโครงไอศครีม น้ำเนิ้ม ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคุณ เปิดแล้วกินนะฮะอย่าลืมเปิดก่อนแล้วค่อยกินนะครับขนมขนมบาร์บีคงบาร์บีคิว อ่า โคตรเต็มที่โอ้โหเลือดผมยังลดอยู่เลยผมไม่รู้ว่าทำยังไงเลือดถึงจะเพิ่มอ่ะดูดิ เนี่ยค่อนข้างละเอียดมากนะใครที่เล่นเกมนี้นี่ต้องดูดีๆเลยครับน่าจะวนอยู่แค่ตรงนี้ครับไปไหนไม่ได้ไกลแล้วครับ เอามา ด้วยช้อนมรณะจัดไปตีจนกว่าแกจะตายอู้ช้อนโอ้โหเดี๋ยวก่อนเออเออ ครับ damage ช้อนก็เท่านี้แหละครับจะให้มันแรงกว่านี้ก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะฮะ โอเคครับแล้วนี่ก็คือเกม VEIN นะครับผมก็เป็นตัว demo นะนะฮะค่อนข้างเล่นยากนิดนึงแต่ก็มีความท้าทายสำหรับใครที่อยากจะเล่นหรือว่า อยากจะลองนะฮะอยากจะลองดูสักครั้งเนี่ยก็สามารถไป wishlist ได้นะหรือติดตามได้ใน Steam เลยนะครับผมใกล้จะวางจำหน่ายแล้วนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ตอนวางจำหน่ายเนี่ยจะ เลื่อนหรือเปล่านะครับถ้าไม่เลื่อนก็คือได้เล่นกันแน่นอนครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับไปละ กระสุนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรวะเนี่ย